มาครับผม หลังจากเขากินข้าวแลงแล้วครับ พรานเด้อเพิ่นว่า เขาปล่อยน้ำคลองมาเพิ่นว่า แม่นบ่พรานเด้อมือที่เท่าใดเขาปล่อยมา
ที่สอง
มือที่สอง บานสิพาข่อยมาเฮ็ดหยังวะ
มาไต่ปลา
โอ้พรานเด้อสิพามาไต่ปลาครับผม นี่อาวุธเท่า ผู้ละอันครับผม เป็นตะคือว่าพรานเด้อ คือบ่
ลองมึงแล้วเพราะว่า น้ำลงไม่มันอาจจะมีปลา ลองมึง
มามาครับผม
ติดตามไป ครับลุ้นลุ้นลุ้นไปนำกันครับมีบ่
หลุดไปกับพรานเด้อครับผม โอ้คือบ่เนาะพรานเด้อ ลมวีวีหนาวพร้อมนะมื้อนี้ โอ้เหมือนครับน้ำคลอง เดี๋ยวปล่อยน้ำคลองมาครับกำลังไหลเลย ไปครับผมลุ้นไปนำกันหมันบ่หมัน เอา นี่ดิไงดุมๆนี่ พรานเด้อของไงของไง ของไงพรานเด้อของไงของไงโอ้ คุณตัวนึงไงไหมคุณ โอ้พรานเด้อใส่โลใส่โล โอ้ น้ำคลองเขาปล่อยมาไหมเนาะ นี่ โอ้ ตัวปาก พรานเด้อจับจับ จับถุงนะ อือ
มาแล้วบักโด
โอ้มันแล้วพรานเด้อมันแล้ว อืม มันแล้วครับผมโอ้โหเตรียมแรกมาไต่ปลากับพรานเด้อมานี่ ทันบ่เนาะ ทันไหมเนาะ อุ้ยท่านถือวะ เออเตรียมสองไว้ ใส่ถุงหมันกัน โอ้ย บักไงอีกแล้วครับบักไงอีกแล้ว บักไงอีกแล้ว บัก อุ้ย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  บักไงอีกแล้ว นี่แล้วอยู่น้ำไฟแล้ว นี่เด้อ นี่ นี่อู้ใส่สวยครับผม ไม่แล้วไม่แล้วฮะ โอ้ เตรียมสาม เห็นพุ่มหูนี่เดี๋ยว เห็นพุ่มหูก็นำเลยดี ไปเตรียมสามมาแล้วครับผม โอ้มาหาปลาปนกับผ่านเดือก็หมานแต่ว่าวันนี้ ผ่านเดือเพิ่นว่าพ่อของไงเพิ่นนะ อีหยังน้อยไงไงเสร็จแล้ว ไงเด้อบ่ โอ้
อะไร
ปลาไหลไง
อะไรนี่
โอ้โห
เดี๋ยวเนี่ยอะไร
โอ้โหเดี๋ยวนะ โอ้ยมึงครับผม
อะไร
เออ ปลาไหลใหญ่ปลาตัวปลาไหล โอ้เห็นป่ะครับผม นอนเฮ็ดจูรูเฮ็ดอะไรเอากลางโถเลยแหลมๆแห้งๆบ่แห้ง
บ่บ่บ่มันต้องเอาหัวมันนำ
บ่แม่นมันถอยดิ
ดันไว้
มันถอยดิ
หนึ่ง สอง
เฮ้ยดิ นั่นแหละขวาแล้ว ถอยแล้วมันสิถอยเห็นบ่ มันถอยเลยเด้ถ้าเจ้าบ่ตัวนี้ โอ้ยเจ้าบ่หึมแห้งเนาะ นี่ โอ้ เป็นไร คือ โอ้นอนเฮ็ดจูรูอยู่ แต้มสี่ครับผม นี่ พอดีครับพอดีปนลุ่นปน ปนอิ่มซ้ำนี่ เอาลุ่นปลาปิ่งว่าเด้อนี่ตัวหนึ่งโอ้นอนจูรูอยู่นี่ ปลาคอ นั่น นะ นั่นโอ้ นี่ นี่มาแล้วครับผม เตรียมหาโอ้มันมัน บักไงเลยครับผม บักไงเลย ไงเลยอยู่บ่วะ อุ้ยท่านอยู่ท่านอยู่ท่านอยู่ โอ้พี่ครับผม โอ้ มึงโอ้ อือ โอ้เตรียมที่เจ็ดเตรียมที่เจ็ดมันมันมัน โอ้เด็ดผ่านเด้ออีเดียผ่านเด้อว่าเด็ดว่ะ สุดยอดเลยว่ะเออ นี่ผลงานเฮา โอ้ยเบิ่งครับ ถุงเฮานี่อู้มันมัน มันแห้งมันแห้ง ไปครับผมตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านครับผมก็สิมาสรุปผลงานในเมืองครับ มื้อนี้ กับมันอยู่ครับผม นี่ ขนาดว่าไทยเนี่ยบ่ไทยเนี่ยครับผม อุ้ยปลาครับ มีแต่ตัวงามๆครับผม ตัวใหญ่พร้อมครับ กับตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มีครับสลับกันไปครับผม โอ้โหหมาแห้งครับผม หมานี่ดี ไปครับผมกลับบ้านครับหมานล่ะ